ขึ้นไปดูที่เชียงใหม่นะครับมีกรณีของชายวัยกลางคนหัวร้อนนะถีบเด็กชายอายุแค่เจ็ดขวบเนี่ยล้มทั้งยืนเลยเพราะว่าโมโหนะครับที่สุนัขเนี่ยมันเห่าแล้วก็จะมากัดนะชายคนนี้แล้วเขาคิดว่าเด็กเนี่ยเป็นเจ้าของครับล่าสุดก็ต้องมีการดำเนินคดีกันนะครับไปดูวงจรปิดกันก่อนครับ
ค่ะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับที่อยู่ในร้านที่เขามีตู้คีบตุ๊กตาเนาะในพื้นที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับบันทึกภาพตอนเกิดเหตุได้พอดี ตอนที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินไปถีบเด็กชายอายุเจ็ดขวบอ่ะจนล้มหงายลงไปเลยนะครับนะแล้วที่สำคัญเนี่ยน้องป่วยเป็นออทิสติกนะครับ หลังเกิดเหตุแม่ของเด็กพยายามไปขอความช่วยเหลือครับที่ป้อมตำรวจใกล้ๆแต่ว่าปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยบอกว่าตำรวจในป้อมเนี่ยปฏิเสธ แล้วบอกให้ไปแจ้งความที่โรงพักนะครับครอบครัวก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเอมมี่ทีมอาสาครับพาเด็กชายมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อ โชว์รอยบาดแผลที่โดนถีบนะครับปรากฏว่าบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่นะครับแม่เด็กเนี่ยเล่าว่าตอนเกิดเหตุกำลังพากันไปขายลอตเตอรี่แล้วตรงนั้นเนี่ยมีหมาเห่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคิดว่าเป็นหมาของลูกชายก็เลยเดินเข้ามาด่า แล้วแม่เนี่ยพยายามจะบอกเลยนะว่าหมาใครก็ไม่รู้แต่เขาก็ไม่ฟังมาถีบลูกชายแม่แล้วก็ได้ถีบหลังของพี่สาวที่มาด้วยกันด้วยครับ
นึกว่าหมาน่ะเป็นนึกว่าเป็นหมาของปี้เนาะก็เลยบอกเฮ้ย
ค่ะ
ปี้อ่ะไปไล่หมาที่กรรม
ค่ะ
แล้วพอปี้ก็บอกว่า หมาเนี่ยมันใช่ของของน้อง แล้วเขาก็
ค่ะ
น่ามีอาการมึนเมาไว้เนาะแล้วก็เข้ามาเข้ามาหาปี้เลย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากถีบปุ๊บแล้วเขาเอี่ยงต่อกับครับพี่
ค่ะแล้วแกก็เดินหนีไปเลยอะค่ะแล้วก็หนูบอกว่าให้รอตำรวจก่อนค่ะแล้วมันก็ไปเลยอะค่ะ
อืมแม่พูดยังเสียงสั่นอยู่เลยนะครับเมื่อวานนี้ทางตำรวจล่าสุดไปคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับชื่อนายเอกอายุสามสิบห้าปีนะครับมาสอบสวนครับเขายอมรับว่าเขาทำร้ายผู้หญิงแล้วก็เด็กชายจริงนะครับคืนนั้นเนี่ยเมามาแล้วก็โดนหมาเห่าแล้วหมาเนี่ยจะเข้ามากัดขาดสติควบคุมตัวเองไม่ได้มีการทำร้ายผู้เสียหายไปนะครับหลังตื่นมาแล้วเห็นคลิปตัวเองเนี่ยก็ตกใจสำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปแล้วก็ได้กล่าวขอโทษผู้เสียหายต่อหน้าตำรวจด้วยครับ
อยากมีคำขอโทษฝากถึงญาติแล้วก็คนที่เจ็บไหมครับ
ครับมีครับผมก็อยากจะขอโทษนะครับคือ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับที่ ไปทำร้ายร่างกายขนาดนั้นครับผมตื่นมายังเห็นภาพแล้วผมยังตกใจเหมือนกันครับว่าไม่น่าทำแบบนั้นลงไปเลยครับ ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ
พนมมือไหว้สวยแล้วครับงานนี้นะครับตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจแล้วก็เดี๋ยวให้เจรจากับทางผู้เสียหายนะครับเรื่องของการเยียวยาทำขวัญต่อไปครับ
ค่ะ อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ